คุยข่าว เล่าประเด็น เน้นงานเพลงเก่า เมาส์กระจาย คุยสบายยามเย็น กับรายการที่นี่มีรัก ทางสวทสุพรรณบุรี FM 102.25 เมกะเฮิรตซ์และสวทชัยนาท FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการ
ที่นี่มีรักค่ะ
ที่นี่มีรักครับ ทางสวทสุพรรณบุรีและสวทชัยนาทร่วมกันผลิตรายการครับ และร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยครับ ผมสแตมป์ครับ
ลูกหมูค่ะ
เราสองคนมาดำเนินรายการวันนี้นะครับผม โดยพี่เล็กไม่อยู่ พี่เล็กติดภารกิจต้องพาท่านหัวหน้าไป ดำเนินงาน ก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่กัน
สองคน
สองคน <laughs> ไม่ได้ไม่เจอเสียงลูกหมูกันนานเหมือนกัน ก็ ช่วงต้นรายการเรามาพูดคุยเรื่องของ เนื้องานในภายในอาทิตย์นี้ขององค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยว่าได้ ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ก็คืออาทิตย์นี้หยุดมาเมื่อวันจันทร์นะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวันจันทร์เราหยุดเป็นวันนวมินทร์มหาราช ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยก็ได้ไปวางพวงมาลาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ ใช่
ก็สามารถอยากดูรูปอะไรก็สามารถเข้าเพจ Facebook ของ องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยดูได้ ก็จะมีภาพมีอะไรเยอะแยะครับ
อัปเดตตลอด
ใช่ แล้วก็พอเปิดมาวันอังคารเลย
ค่ะ ที่14
ใช่ เราได้ เขาเรียกว่าอะไรเราได้ไปรับเสด็จอะ
ใช่
ซึ่ง ประชาชนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ไปเข้าร่วมกับเราที่เดินทางไปรับเสด็จกับเราเนี่ย ประมาณ100กว่าคน ก็จะเป็นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ดำเนินเขาดำเนินไปทอดพระป่ากฐินนะ
ใช่
ที่วัด
กฐินพระราชทาน
พระศรีรัตนมหาธาตุ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ก็ผมไปตอน เช้าๆอ่ะอย่างของสนามชัยเนี่ย เขามอบหมายให้ไปอยู่ตรงหน้าพรรคชาติไทย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ขา เสด็จกลับตอนท่านเสด็จกลับก็คือให้ข้ามฝั่งไปอยู่ฝั่งปั๊มปตท.
สิริวัฒนา
ใช่ก็คือตั้งแต่เช้าเลยครับทางทีมงานของสนามชัยเนี่ยอย่างผมก็ได้รับมอบหมายให้ นำพวกเครื่องดื่ม แช่อันนี้เลยครับถังน้ำแข็งคือแช่ให้เย็นเลยแล้วเราก็ เดินทางไปก่อน
เพื่อเอาไว้บริการประชาชน
เพื่อเอาไปลงตามที่จุดที่เราอยู่กันเราก็ไปลงในเต็นท์ซึ่งเต็นท์เราเนี่ยก็จะมีของสนามชัยกับอบต.ไผ่ขวาง
อืม
ก็จะอยู่ด้วยกันก็ประมาณ200กว่าท่าน ก็อยู่กันในนั้นก็จะมีน้ำมีผ้าเย็นอันนี้เป็นส่วนของหน้างานที่อยู่ที่นู่นแต่ก่อนที่จะไปที่ประชาชนจะเดินทางไปเนี่ยก็มารวมตัวกันที่
อบต
อบต.แล้วได้มีการแจกข้าว แจกน้ำแจกเบรกอะไรพวกนี้แล้วก็มีธงสัญลักษณ์ ก็ได้รับประทานกันที่อบต.เรียบร้อยถึงจะ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถแล้วก็ ไปอยู่หน้าพัก ก็ ที่รถบัสมาถึงกันก็ประมาณสัก เที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมง ก็มาถึงปุ๊บ ท่านก็เสด็จประมาณสักบ่ายสอง ก็คือมันเรามีการปูเสื่อให้ด้วยปูเสื่อให้นั่งแล้วก็มีเสิร์ฟน้ำผ้าเย็นอะไรก็คือมีตลอด
มีเต็นท์ให้
มีเต็นท์ให้ แล้วก็พอท่านเสด็จไปทอดกฐินปุ๊บเราก็ move ข้ามไปย้ายไปฝั่งนู้นซึ่งเราก็เรื่องการบริการเราก็ไม่เคยขาดไม่อยากให้ประชาชนเขาหิวน้ำหรือร้อนหรืออะไรเงี้ยเราก็ได้ย้ายถังน้ำแข็งซึ่งค่อนข้างถามว่าหนักไหมก็
ใช่ค่ะ
พนักงานก็ช่วยๆกันเพราะไม่อยากให้ประชาชนลำบากอะไรเงี้ยครับก็เลย ย้ายไปฝั่งนู้นแต่ความโชคดีของเราคือหนึ่งเรื่องอากาศค่อนข้างที่ไม่ค่อยร้อนมากแล้วก็เหมือนจะ
มีฝนไหมคะ
มีขากลับตอนท่านเสด็จกลับพอท่านเสด็จผ่านเต็นท์เราไปปุ๊บ ฝนตกเลย
อืม
แต่ว่าก็ตกไม่หนัก พอเสร็จปุ๊บก็วิ่งกันข้ามไปขึ้นรถบัสกลับกันก็ ภารกิจนี้ก็รุ่ร่วงไปด้วยดี อ้อลืม ช่วงเช้าก่อนที่จะไปรับเสด็จ ก็ยังมีอีกหนึ่งงานที่ไปก็คือ ไปงานจิตอาสาที่วัดสัมปซิวนะครับก็คือเป็นกิจกรรม นี้ได้รับเกียรติจากท่าน สุรศักดิ์อักษรกุลอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนเขาได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดแล้วก็ร่วมกันทำความสะอาดที่ในวัดสัมปซิวก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร อำเภอคือค่อนข้างมาเยอะหลายๆอำเภอด่านช้างเดิมบางสามชุกสักอะไรคือมาแทบจะหมดเลย ก็คือมันจะเป็นภารกิจ
ร่วมทำกิจกรรม
เป็นภารกิจต่อเนื่องกันก็คือมา จิตอาสาเสร็จแล้วก็ไปรับเสด็จกัน ครับแล้วก็ วันพุธที่15คือ ยังไงอะพายุเหรอตอนกลางคืนโอ้โห ค่อนข้างหนัก
ใช่ค่ะ
ทำให้น้ำท่วมขังบริเวณบ้านเรือนประชาชน ทีมงานป้องกัน ก็ได้ดำเนินการลงพื้นที่ ไปตรวจสอบว่าตรงไหนที่ว่าบ้านไหนแบบอะไรน้ำท่วมขังเยอะ
น้ำขังใช่
เราก็จะ
ตั้งเครื่องสูบน้ำให้
ตั้งเครื่องสูบน้ำก็คือที่ไปวันที่15เนี่ย <coughs> มีจำนวนประมาณ1หลังก็คือตรงบริเวณซอยซาฟารีรีสอร์ท ของในตำบลสนามชัยเนี่ย ซึ่ง งานนี้ผมได้ลงพื้นที่ไปด้วยไปถ่ายรูปทำข่าวด้วย ก็ น้ำคือไม่เข้าจะพูดไงมันจะมีบ้านอยู่2หลังหลังซ้ายเป็นหลังปูนซึ่งเขาก่อปูนอะ
ปิด
รอบบ้านปิดอยู่แล้วแล้วก็เอา
อ๋อ
กระสอบทรายอะกั้นอีกที หลังนั้นน่ะยังไม่เป็นอะไรแต่หลังทางขวาเป็นบ้านไม้ ซึ่งบ้านไม้เนี่ย ก็ยังโชคดีอีกว่าเขา
ยกสูง
ยกสูง แต่น้ำน่ะที่เดินลงไปเนี่ยที่ทางทีมงานเขาเดินลงไปเอาเครื่องตั้งสูบ หัวเข่า น้ำสูงยันหัวเข่าเลย
ซึ่งก็สัญจรลำบาก
ก็มันถ้าเราไม่รีบสูบนะตอนนั้นน่ะเราก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังที่เป็นปูนเนี่ยที่ต่ำกว่าเนี่ย ถ้าท่วมอีกก็เข้าบ้านเขา เราก็ คือตอนเนี้ย บ้านไหนที่ว่า มีน้ำท่วมขังหรืออะไร
ก็จะให้มาแจ้ง
ก็จะแจ้งที่อบต.
ใช่ค่ะ
ได้เพราะว่าตอนนี้ทางอบต.ก็ทำงานกัน อย่างหนักนะครับก็เครื่องสูบน้ำเราก็มีไม่ค่อยเยอะมาก
ใช่
ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือก็เหมือนว่า เราก็รีบไงรีบไปหลังนี้ก่อนเพื่อที่ว่าถึงยังไม่ท่วมแต่เราก็ไปก่อนเพื่อที่ว่าอนาคตเนี่ยเพราะอาทิตย์เนี้ยเท่าที่ผมอยู่บ้านมาเนี่ยฝนตกทุกวันเลย
ใช่ ทุกวันใช่ค่ะ
ก็คือเราต้องเตรียมไว้ก่อนไปสูบให้เหลือน้อยที่สุดแล้วเราก็เอาเครื่องสูบน้ำไปตั้งบ้าน
ไปที่อื่นใช่
ไปบ้านอื่นคือจะ
ไปพื้นที่อื่นด้วย
ไม่งั้นจะแบบถ้าสมมติเราไปอยู่บ้านหลังเดียวบ้านหลังอื่นเขาก็จะเดือดร้อนด้วย
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องบริการ ทุกๆนะครับก็ ไม่ใช่แค่วันพุธวันเดียวสิ ลามมาถึงวันนี้เลยนะวันศุกร์
ใช่
วันนี้วันศุกร์ที่อะไร
17
17ก็คือป้องกันน้ำ3 วัน
ใช่
3 วันแบบหนักๆเลยก็คือ
ก็รับคำร้องตลอดว่ามี
ใช่ครับ
ขอใช้เครื่องสูบน้ำ
อย่างพี่หมูอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็มีประชาชน
ใช่ค่ะขอใช้เครื่องสูบน้ำทุกวัน
ใช่
ใช่
ค่อนข้างจะพูดไงเป็นพื้นที่แบบบางบ้านอ่ะ
เป็นต่ำพื้นที่ต่ำ
มัน ต่ำพอต่ำมากปุ๊บน้ำท่วมขังแค่แบบแค่ฝนตกแต่ถามว่าฝนตกอ่ะมันตกหนักมากเลยนะ
เป็นลุ่ม ใช่
ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังก็โอเคเราก็ทางอบต.ก็รับแจ้ง มีอะไรก็มาที่อบต.ได้มาพูดคุยกันก่อนแล้วก็ถ้าดำเนินการได้ก็จะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุด
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็มาเมื่อวานโอ้อาทิตย์นี้กิจกรรม
งานเยอะ
เราเยอะมากอาทิตย์นี้งานเยอะ เมื่อวานทาง หน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ของโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ได้มาเปิดรับบริการ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย
ใช่ค่ะ
ก็จะมี พนักงาน มีชาวบ้าน
ใช่
ที่ผมลงไปถ่ายรูปก็จะเห็น ศาลปกครองเขาจะยกมาทั้งสำนักงาน ยกมาปุ๊บแล้วก็ มีท่านปอาวุโสของอำเภอก็มาเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจ ก็ถามว่าเมื่อวานยอดเยอะไหมคน ที่เห็นนะก็ เกือบ50ได้ไหม
เกือบถึงค่ะ
เกือบ50คนได้ก็เป็นกิจกรรมที่ ผมว่า อยากจะให้ คนที่เคยบริจาคโลหิตอะจะพูดไงอะไม่ต้องกลัวดีกว่าส่วนมากคนจะพูดว่ากลัวเข็ม
กลัวใช่กลัวเข็ม
จะแบบโอ้เจ็บอะไรอะไรเงี้ยก็คืออย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยบริจาค
อืม
พอผมได้ลองสักหนึ่งครั้งอะ เจ็บไหมถ้าพูดตามความรู้สึกคือเจ็บตอนที่ จิ้มเข้าไปทีแรก
ใช่
มันก็เหมือนแต่ว่าเจ็บไม่ได้เจ็บมากคือเจ็บแบบทนได้อะไรเงี้ยเราก็อยากจะบริจาคเหมือนกันอะไรเงี้ยก็อยากให้เพื่อนๆผู้รับฟังที่ฟังทางรายการอยู่ก็ถ้ามีโอกาสก็ ไปร่วมบริจาคโลหิตกันได้เพื่อช่วยเหลือ พี่น้องใน บ้านของเราหรือในประเทศของเราคือถ้าสมมติวันไหนเราแบบ
ใช่
ขาดแคลนเลือดเราเกิดอุบัติเหตุอะไรจริงๆ
อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้
อ่ะ ถือว่าได้บุญครับได้บุญ
ใช่ค่ะ
ก็ ช่วงนี้ก็เดินทางมาถึงสักครึ่งเบรกแล้วเดี๋ยวเรา ค่อยกลับมาคุยกันเบรกหน้าดีกว่าว่าเบรกหน้าเดี๋ยวขอไปคุยกันหลังไมค์กันนะ <laughs> ว่าเบรกหน้าเนี่ยเราจะชวนคุยเรื่องอะไรดีนะครับ เอาละครับพักฟังผลงานเพลงกันสักครู่นะครับและช่วงหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับ ครับกลับมาเข้าสู่ช่วงของรายการที่นี่มีรักทางสวทสุพรรณบุรีและสวทชัยนาทและองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยก็ยังอยู่กับสแตมป์กับ
ลูกหมูค่ะ
<laughs> ยังอยู่กันเหมือนเดิมเมื่อเบรกที่แล้วเราคุยกันเรื่อง การทำงานค่อนข้างเยอะ เรามารีแลกซ์ดีกว่าว่า ในเบรกสองเนี่ยให้แบบท่านผู้ฟังได้ฟังแบบสบายๆเราคุยเรื่องแบบ ไปเที่ยวกันดีกว่า ก็คือ ตอนนี้เข้าสู่ นั่นแหละปลายฝนยังไม่รู้จะปลายฝนต้นหนาวหรือฝนเนี่ย <laughs> ยังกับพายุเลยโอ้โหตกหนักมาก ช่วงนี้มีสถานที่แนะนำท่านผู้ฟังไหมว่า ทางไหนดี จะขึ้นเหนือหรือออกทะเลดี
คุยกับที่บ้านไว้อยากขึ้นเหนือมากกว่า
ขึ้นเหนือ
น่าจะมีหมอกอยู่
ช่วงนี้น่าจะมีเพราะว่าเมื่อ ต้นเดือน สิ้นเดือนที่แล้วเดือนกันยาที่ผมไปปุ๊บดำไปภูทับเบิกมาก็หมอกหนามากฝนแต่ว่าฝนก็ยังมีนะ แต่ช่วงนี้ก็ เริ่มแล้วเริ่ม เขาเรียกใกล้ใกล้ปีใหม่แล้ว
ใช่
เขาอาจจะแบบว่าเหมือนว่า คนบางคนก็อาจจะเก็บเงินแล้วก็รอกลับปีใหม่ทีเดียวหรืออะไรเงี้ย
ใช่เราเที่ยวทีเดียว
ก็ ถ้าถามว่าเมืองไทยมีอะไรก็ยังเคยคุยอยู่ว่าไม่ต้องเมืองไทยเราเอาที่สุพรรณบ้านเรากัน ที่คุยกับพี่เล็กบ้างคุยกับลูกหมูบ้างอะไรเงี้ยก็ แนะนำที่เดิมๆคือดันช้าง สามารถไปกางเต็นท์อากาศเย็นๆมีเขื่อน ก็ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่แน่ใจว่า หนาวหรือยัง แต่ถ้าสมมติไปสักช่วงเดือน ธันวา ต้นธันวาเนี่ยตั้งแต่ธันวาถึงมกรากุมภาเนี่ยสัก3 เดือนเนี่ย ก็ยังคิดว่าน่าจะไปแล้วเจอ หมอกแล้วก็อากาศน่าจะเย็นๆขึ้นเหนือถ้าทางเหนือก็มีที่ไหนแนะนำไหมถ้าขึ้นเหนือ
ตอนนี้ดูไว้ที่น่านค่ะถนนลอยฟ้าอยากไป
น่านก็ สปัน ถ้าน่านต้องสปันที่เดียวนะ ก็เห็นมี น้องๆที่อบตเขาไปมา
ใช่
เขาก็แนะนำบอกว่า รถขึ้นง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้กำลังทำถนนอยู่ถ้าทำเสร็จคิดว่ารถเก๋งรถอะไรน่าจะขึ้นง่ายๆหน่อย แต่ถ้าแนะนำไปก็ ควรเอารถพวก รถกระบะอะไรที่ว่าเครื่องยนต์สูงๆหน่อยอะไรเงี้ยรถโหลดเตี้ยอะไรก็ เอาไปได้ไหม ก็ไม่ก็เอาไปได้แหละแต่ว่าเสี่ยง
ใช่
อย่าเอารถไปนี่เลยสปัน แล้วก็เชียงใหม่เริ่มมีอะไรบ้างอย่าง เริ่มมีที่เที่ยว ก็ ดอยพวกดอยสุเทพดอยอินทนนท์
ใช่
อะไรก็ประมาณนั้นแล้วก็แม่ฮ่องสอนนี่ที่อยากไปเลยนะว่าอะไรนะปางอุ๋งเหรอ
ปางอุ๋ง
ปางอุ๋ง เห็นว่าแบบโอ้โหดูรีวิวใน YouTube ก็ เหมือนว่าอะไรอะ หมอกอยู่บนเหนือน้ำไง แล้วก็ไปถ่ายรูปกันแต่เขาว่าเย็น และช่วงนี้ก็มีช่วงเขาเรียกว่าอะไร ช่วงแบบคนนิยมมากเลย คือการเดินป่า
เดินป่า
<laughs> น่าจะตาม
พี่ท็อป
พี่ท็อปกับน้องก้อยพี่เฟย
พี่เฟย
น่าจะ น่าจะมีคนให้ความสนใจเยอะเรื่องการเดินป่าขึ้นภูขึ้นดอยขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่
แต่เรื่องนี้ผมว่าอยากจะเตือนฝากท่านผู้ฟังด้วยว่าคนที่อยากจะไปเดินป่าหรือขึ้นเขาอะไรเนี่ยระยะทางอะประมาณ6กิโล7กิโลอะไรเงี้ยดูเหมือนน้อย แต่มันไม่ใช่ทางเรียบๆเป็นทางขึ้นเขาก่อนจะไปก็ควรเตรียมอุปกรณ์
ไม่ใช่ทางตรงเป็นทางขึ้นเขา ใช่
ตัวควรเตรียมร่างกาย ก็ที่ผมดูมาก็หลายบาทอยู่นะถ้าอุปกรณ์ <laughs> แอบไปส่องอยู่เหมือนกันว่า
ใช่
อยากจะ ลองไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าดูแล้ว ร่างกายน่าจะ
ไม่ไหว
ถ้าไหวก็คือต้องเต็มตัวสัก เดือน2 เดือนเงี้ยต้องไปออกกำลังกายแล้วก็หัด เดินขึ้นชันๆหน่อย แต่อุปกรณ์ก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับอย่างเต็นท์น่ะที่ผมเห็นมาคือการขึ้นเขาเนี่ยคือต้องแบกของที่เบาที่สุด
ใช่
คือเต็นท์ก็ต้องแบบไม่ถึงกิโล
เขามีลูกหาบ
ลูกหาบก็มีแต่ว่า ก็กิโล30เท่าที่ผมสืบมา <laughs> ดูเยอะเหมือนกันช่วงนี้ กิโล30 บาท ก็ มีเป้ที่เห็นนะมีเป้ มีเต็นท์มีถุงนอน
น้ำก็สำคัญ
บางคนก็ ขึ้นแบกอะไรนะหม้อข้าวขึ้นไปทำกับข้าวอีกบอกโอ้โห
เออ <laughs>
นี่สมัยยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนแบบ อะไรอะไฟไม่มีก็อยู่ได้แต่สมัยนี้เขามีอะไรอะ
ใช่
เหมือนตู้เขาเรียกว่าอะไรบล็อก power box ที่ว่าแรงใจไฟ
ไฟสำรอง
แบบสำรองเนี่ยก้อนใหญ่หน่อยสามารถเปิดไฟเปิดพัดลมอะไรได้อะไรเงี้ย แต่ขึ้นไปข้างบนคงไม่ต้องเปิดพัดลมหรอกมั้ง
ใช่น่าจะ
<laughs> อากาศน่าจะค่อนข้างเย็นแล้วก็ช่วงนี้ถ้า อาจจะเจอฝน แล้วก็เดินก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า ฟังมาหลายๆคนแบบบางคนแบบเป็นโรคหัวใจเงี้ยแล้วไม่แบบฝืนตัวเองอยากจะไปเดินแล้วก็ มีอาการอะไรเงี้ยก็ฝากเรื่องเดินป่าด้วย
ใช่ค่ะ
ดูแลตัวเองก่อน <laughs> มีประสบการณ์ไหมลูกหมูไปเดินป่าหรือตั้งแคมป์อยู่ไหม
ไม่ค่ะไม่มี
แล้วตั้งแคมป์อ่ะ
ต้องแคมมี
ตั้งแคมป์ถ้าสมมตินะ มีคนกรุงเทพอยู่กลุ่มหนึ่งสมมติมีพ่อแม่ลูก เขาอยากมาเที่ยวสุพรรณเนี่ย ลูกหมูแนะนำได้ไหมว่า ประมาณ2 วัน 2 วัน 1 คืนแนะนำได้ไหมว่าอยากให้เขาไปที่ไหนบ้าง
ไม่เคยเที่ยวสุพรรณเลย
ในสุพรรณบ้านเราเนี่ย
ไม่เคยกางเต็นท์ที่สุพรรณเลยแต่ดูไว้ที่
ไม่ไปเที่ยวทั่วไปสิไม่ต้องกางเต็นท์ก็ได้แบบถ้าแนะนำคนกรุงเทพมาเงี้ย
ไม่เคยเที่ยวสุพรรณเลยค่ะ
อยู่สุพรรณแท้ๆไม่เคยเที่ยว ก็ถ้า
ไม่เคยเที่ยวสุพรรณเลย
มันสุพรรณนะมันมีหลายหลายหลายเขาเรียกว่าอะไรหลายบรรยากาศ ถ้ามาช่วงสิ้นปีก็จะ ได้กางเต็นท์ด่านช้างทางลำตะเพินอะไรพวกเนี้ย ก็จะบรรยากาศดี ก็เดี๋ยวนี้มีหลายหลายที่และหลายจุดกางเต็นท์แล้วก็สามารถ search ใน TikTok ก็ได้หรือว่าใน YouTube เดี๋ยวนี้เขามีรีวิวแบบ เยอะไปหมดเลยก็ลองดูแล้วก็ลองเลือกมาเที่ยวสุพรรณ สุพรรณเราก็มี
กระต่าย
กระต่ายเมาเทน
ใช่อันเนี้ยอยากไปแต่ยังไม่ได้ไป
กระต่ายเมาเทน มีอะไรอ่ะ ธรรมชาติอันนี้ลานนี้ดังมากเพราะว่า ผมเคยไปมาสองทีสองรอบแหละ ก็จะมีห้องน้ำติดแอร์แล้วก็ ส่วนมากจะเป็นคนทางโซนกรุงเทพที่มาเที่ยวกัน ทาง ลานธรรมชาติ ก็ สุพรรณก็มีที่เที่ยวเยอะแยะครับอาหารการกินโอ้โหเห็น อันนี้ขอยกตัวอย่างนะเพจ YouTube ของลุงอ้วน ลุงอ้วนยูทูบเบอร์ เขาจะมาตะลอนกินเที่ยวในสุพรรณเขามาทำประมาณ 3-4 คลิปแหละก็จะเป็นพวกไปกินร้าน เก่าๆผัดไทยเหรอหรือว่าร้านหน้าเนี่ยที่เก้าห้อง แล้วก็มากินไอศครีมที่ม่วนไทย ในเมืองอะไรเงี้ย ก็เห็นมีหลายหลายหลายที่เหมือนกันแล้วก็จีชุงชัยก็ตรง เลยศาลหลักเมืองไปหน่อยหนึ่งซ้ายมือก็จะเป็นต้มจืดที่ว่าหากินยากในกรุงเทพไม่ค่อยมีจะมี ถ้าคนกรุงเทพมากินที่สุพรรณกันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในวันหยุดยาวๆครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว ก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยก็ อาทิตย์นี้นะก็ได้ เกริ่นไปในเบรกแรกแล้วว่าได้ดำเนินงานอะไรบ้าง เดี๋ยวในอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะ มาเล่าให้ฟังว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยว่ามีงานอะไรบ้างแต่ว่าอาทิตย์หน้าน่าจะมีวันปิยะนะ
ใช่ค่ะ
ที่ต้องไปวางพวงมาลาด้วย นะครับ ก็ขอฝากลูกหมูฝากอะไรไหมของสนามชัย ฝากช่องทางอะไรสื่อโซเชียลเนี่ย
อ๋อ ฝากช่องทางการติดต่อ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยค่ะแล้วก็ TikTok อบตสนามชัยแล้วก็
ครับ
YouTube อบตสนามชัยค่ะ
ครับก็สามารถเข้าไปติดตามพวกเราได้ว่าการทำงานของเราทำอะไรบ้างก็จะมีภาพมีเนื้อข่าวมีคลิปวิดีโออะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ ทางรายการที่นี่มีรักทางสวทสุพรรณบุรีและสวทชัยนาทร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยได้หมดเวลาลงแล้วผมสแตมป์ครับ
ลูกหมูค่ะ
ครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ